สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับอ้นคือเก่ามื้อนี้ก็อ้นพามาเลาะอยู่ที่ประตูไซเนาะมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของ ประตูไซเนาะเพิ่นได้มีการบูรณะ บูรณะแล้วก็ปรับปรุงเนาะให้มัน สวยกว่าเก่าให้สวยงามกว่าเก่าให้โดดเด่นกว่าเก่าทุกคนเดี๋ยวเอาเบิ่งนำกันทุกคนตอนนี้ก็ อ้นก็ย่างอยู่ที่ ประตูไซเลยทุกคนเนาะ มาช่วงแรงๆนะทุกทุกคนเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะประตูไซ นี่ย่างให้เบิ่งเลาะๆกันเนาะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเนาะอ้นมาประมาณห้าโมง รถก็ หลากหลายเนาะ กำลังที่จะเดินทาง เดินทางสู่เฮือนสู่ซานเนาะหลังจากที่ไปเฮ็ดเวียก นำภาคนำรัฐนะทุกคนเนาะรถก็ค่อนข้างที่จะหลายนะ วันนี้เนาะ เดี๋ยวทุกคนห้องย่างไปเรื่อยๆเนาะเบิ่ง บริเวณบรรยากาศอ้อมรอบเนาะ การสัญจรต่างๆทุกคน นี่เนาะเพิ่นจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะตะกี้เพิ่นจะปลูกเป็นต้นไม้เนาะเป็นต้นไม้เรียนซับลาบเนาะแต่ว่าปัจจุบันเพิ่นนี่ ปลูกเป็นดอกไม้เนาะทุกคน ดอกไม้บริเวณนั้นเนาะ เพิ่นหากับปรับปรุงเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็สังเกตเนาะเพิ่นเฮ็ดไม้เนาะ เฮ็ดไม้เพิ่นปูนอันเป็นคันคูขึ้นเนาะ นี่นะทุกคน รถลาหลายเนาะ กำลัง กลับสู่เฮือนสู่ศาลทุกคน นี่เนาะ สวยงามเลยเนาะ จะบ่มีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วนะเมื่อกี้มีต้นไม้เนาะ นี่เป็นต้นหญ้าแล้วก็ปลูกปลูกเป็นดอกไม้ ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งด้านในเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอหย่างหรือเปล่าเนาะ ท้องฟ้าสี ครามสดใสเลยทีเดียว นี่กัน ปลูกดอกไม้ทุกคน ดอกไม้สีเหลือง ดอกดาวเฮืองบ่ แม่นละปลูกดอกดาวเฮืองเนาะ บริเวณอ้อมห้อมประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งทุกคนว่าเพิ่นน่าจะเฮ็ด อ่าไม้คือกัน นี่นะทุกคน นี่เราทางเทิงนี่จะเป็น เป็นอ่างน้ำเนาะเป็นสระน้ำนะทุกคนมันจะมีดอกบัวไว้เนี่ย อ่างน้ำข้างๆเนาะ นี่เนาะมันจะอยู่อัน สั่นนะพี่เนาะทั้งสี่ข้างมันจะมีทั้งสี่ข้างเลย มีดอก อ่างน้ำแบบนี้มีดอกบัว คนหากระปลูกใส่เนาะ สวยงามเนาะบรรยากาศสวยงามเนาะ อันนี้เพิ่นกาหาครับ มาปลูกไม้นะดอกไม้คือกันทุกคน ดอกไม้ปลูกดอกไม้ วิวงามเลยล่ะทุกคน บรรยากาศแบบแรงๆเนาะ เห็นแล้วทุกคน คนก็มาหลายอยู่ได้นี่ แต่มื้อนี้นี่บ่เห็นเปิดน้ำพุบ่ทันบ่ทันได้เปิดแท้เนาะ น่าจะแรงน้อยนึงบ่หรือจังไดเนาะ รถก็หลายนะ มีทางใส่ขี้เหงื่อว่ามี ต้นไม้เพิ่นจะเอาออกเบิดเลยเนาะต้นไม้บ่มีเลยต้นไม้แล้วก็เพิ่น ปลูก ด้วยหญ้าเนาะ ปลูกหญ้าใส่แล้วก็เป็นดอกไม้นะทุกคน นี่เนาะ เพิ่นบ่ปลูกต้นไม้ใส่เพราะว่ามันจะบังวิวอัน ประตูไซนะทุกคนนักท่องเที่ยวเนาะจาก จากประเทศจีนเนาะ มาถ่ายรูปที่ระลึก นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาหลายเลยทุกคน สาวต่างประเทศ ประเทศอังกฤษต่างๆ น้ำพุโบเปิดมื้อนี้ นี่โบเปิดน้ำพุ พาชมรอบๆนะทุกคนเนาะ ต้นไม้บ่มีเลยนะสังเกตจะบ่มีเลย ปกติจะมีต้นไม้เนาะ เพื่อประดับประดา แต่เพิ่นเอาออก นี่นะทุกคนนะ สวยงามเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นเป็นป้าย น่าจะเป็นกลุ่มทุนจากจีนนะเป็น เป็นทุนในการ อ่าบูรณะปัวแปลงนะทุกคน น่าจะเป็นทุนจากจีนเนาะ นี่เนาะมันก็มีป้ายอันนี้อยู่เนาะ นี่เนาะ โครงการ อ๋อครับสำหรับการร่วมมือจากสปจีนนะทุกคนเนาะ จีนเป็นคนช่วยเนาะ เป็นช่วยออกทุนในการพัฒนาให้กับบูรณะ อ่าสวนสาธารณะประตูไซนะทุกคน เป็นทุนจากจีนนะ นี่เนาะ นี่เนาะ อันนี้เพื่อจะเอามาปลูกไม้ทุกคน อันนี้เพื่อจะเฮ็ดไม้ เฮ็ดไม้เบิดเลยเนาะ นี่ เพิ่นเฮ็ดหากันแล้วนะทุกคน หากันแล้วได้ประมาณ บ่ทันฮอดเดือนทำนะทุกคนนะ เนี่ย ของฝากทางนะที่เพิ่นก็จะปลูก ต้นอีหยัง คนก็บ่รู้ชื่อคือกันนะทุกคนว่าต้นอีหยัง ฝากทางเบื้องนั้นก็คือกันนะเนาะฝากทางจอดรถเบื้องนั้นเนาะ นี่เนาะ จอดรถเบื้องนั้นเพิ่นก็ปลูกปลูกแบบเดียวกันเลยเนาะ แล้วก็เฮ็ดเป็นหัวอ้อม เป็นบล็อกแบบนั้นเนาะ ทุกคน นี่เนาะนักท่องเที่ยวก็มาหลายเนาะ นักท่องเที่ยว ส่วนหลายเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนนะทุกคน นี่เนาะเป็นรถทัวร์มาเลยเนาะ รถทัวร์รถบัสมาเลยนะ มาเที่ยวชมประตูไซนะทุกคนยามแลงๆ นี่เนาะแผนผังที่เพิ่นขึ้นเป็นโครงการไว้เนาะว่าการปรับปรุงเนาะการปรับปรุงสวนหญ้าสวนดอกไม้สิ่งอำนวยความสะดวกประตูไซเนาะเจ้าของโครงการ ห้องการควบคุมและบริการ ตัวเมืองเนาะ ผู้รับเหมาบริษัท Power ลาวเนาะพัฒนา นี่เนาะทุกคน เพิ่นก็มีบอกนะว่าจะเฮ็ดอีเฮ็ดอีหยังอีหยังเนี่ยเนาะนี่เนาะ ตามแผนนั้นเนาะ อันนี้ก็สังเกตเพิ่นจะทาสีใหม่นะ อยู่นี่ก็จะมีชุดให้บริการ เป็นประเภทเครื่องดื่มเนาะ น้ำดื่มบ่น้ำหวาน กระแล่มพวกนี้เนาะ มันก็ให้บริการมันก็ขายมีขายเนาะอยู่สวนประตูไซ อันนี้ที่สังเกตเห็นทางแล้วก็จะทาสีไหม้นะทุกคน ทาสีไหม้ ทาสีไหม้ เดี๋ยวนี้ก็มีให้บริการห้องน้ำเนาะสามารถมาเข้าอยู่ทางนี้ได้เนาะห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะทุกคน มันกำลังก่อสร้างอีกเนาะเห็นไหม กำลังสร้างมีบล็อกมีเบนจี้มาทุกคนดีไซน์กำลัง น่าจะเฮ็ดเกี่ยวกับห้องน้ำนะทุกคน บริเวณนี้เพิ่นทาสีหมดแล้วเนาะ ทาสีหมดแล้ว น้ำพุอยู่นี่มันก็บ่เปิดเนาะมื้อนี้บ่เปิดกัน ปกติเพิ่นน่าจะเปิดนะ นี่เนาะ